เที่ยวหลวงพระบางสนุกทั้งวันตกดึกเจอผีหลอกจนนอนไม่ได้ไอจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นกับหลานรหัสของไอเองชื่อว่านัทเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานัทมาเที่ยวและพักในโรงแรมแห่งหนึ่งที่หลวงพระบางโดยจะเป็นห้องพักแบบไม้เดินเข้าไปห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือด้านขวาจะเป็นตู้ไม้แบบโบราณเลยตู้ไม้ไปจะเป็นโต๊ะทีวีแล้วก็มีกระจกที่เป็นกรอบไม้อยู่ตรงปลายเตียงนัทบอกว่าถูกถูกต้องตามตำรา The Ghost เป๊ะเจอแน่นัทนอนเป็นเตียงคู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วเมื่อคืนไปเที่ยวโจ๊ะโจ๊ะกันกลับมาก็ประมาณตีหนึ่งก็เลยรีบพากันนอนเพราะต้องตื่นตีห้ามาขึ้นรถไฟตอนเช้าซึ่งขณะกำลังนอนอยู่นั้นเพื่อนมันก็กรนดังมากมันคงจะเหนื่อยแหละไอเราที่รู้ตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พยายามจะนอนต่อและไม่กี่นาทีต่อมาก็ได้ยินเสียงจากเตียงเพื่อนแบบ เหมือนคนหายใจไม่ออกอ่ะแล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนพูดช้าๆว่านัทช่วยด้วยมึงกูไม่นอนโรงแรมนี้แล้วพากูออกไปจากที่นี่ทีผีหลอกแล้วก็เป็นเสียงแบบ แบบคนหายใจไม่ออกอีกนัทเปิดไฟเปิดไฟช่วยด้วยพากูออกไปหน่อยเพื่อนมันพูดช้าๆแบบคนพยายามร้องออกเสียงนัทก็ตกใจเลยจะลุกไปเปิดไฟแต่ปรากฏว่าขยับร่างกายไม่ได้พยายามขยับตัวสุดแรงก็ขยับไม่ได้แล้วเสียงเหมือนคนหายใจไม่ออกก็ยังดังอยู่แต่ทว่าคราวนี้มันได้ย้ายมาอยู่ที่หัวเตียงของนัทแล้วตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าโดนผีอำแน่ๆใจมันก็นึกได้ว่าต้องด่าต้องด่าเพราะคิดถึงพวกเรื่องที่คนชอบเล่ากันนัทเลยตะโกนคำว่าอีเดี๋ยวแช่งนะแต่เสียงมันไม่ออกมาจากลำคอแล้วเสียงหายใจแบบ ก็ดังแรงขึ้นมากกว่าเดิมมันใกล้หัวของนัทเข้ามามากขึ้นทุกทีทุกทีเลยคิดว่าวิธีนี้ไม่น่าได้ผลนัทเลยหายใจเข้าลึกๆแล้วนึกถึงหลวงพ่อที่นับถือซึ่งก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำและหลวงตาอ๋อยแล้วนัทก็สวดมนต์คาถาบูชาพญายมในใจพร้อมบอกหลวงพ่อว่าให้ช่วยหน่อยทันทีที่สวดจบนัทก็ค่อยๆขยับตัวได้เลยเอามือรีบไปคว้าโทรศัพท์เปิดแฟลชหันไปทางเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนมันนอนนิ่งตะแคงหันหน้ามาทางนัทไม่มีอาการหายใจไม่ออกอะไรเลยนัทรีบกระโดดออกจากเตียงแล้วไปเปิดไฟตรงประตูแล้วมานั่งตั้งสติอยู่ที่เตียงอีกครั้งไม่กล้านอนต่อแล้วกลัวนอนไปแล้วจะโดนหลอกอีกรอบระหว่างนั่งเล่นมือถือไปเพื่อลดความกลัวกลับได้ยินเสียงจากนอกระเบียงเป็นเสียงเหมือนเดิมเลยค่ะเป็นเสียงแบบคนหายใจไม่ออกกำลังทรมานแต่คราวนี้นัทไม่สนใจแล้วก็ได้ยินเสียงร้องกรีดแบบดังเป็นระยะระยะจากไกลๆแต่นัทก็คิดว่าอืมเป็นคนเมาแหละพอตีห้าก็เลยไปอาบน้ำปลุกเพื่อนสรุปเพื่อนบอกว่าหลับสนิทมากไม่ได้ฝันอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวบอกเลยว่าหลวงพระบางยังไงก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามยังไงไอก็จะต้องไปอีกแน่นอนไม่ต้องกลัวหรอกนะคะเพราะว่าผีมันมีทุกที่แหละคนจะเจอก็เจอคนจะไม่เจอทำยังไงก็ไม่มีทางเจอใครฟังจบกดหัวใจให้ไอด้วยนะฟังแล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ